ปีมะแม่คะเดี๋ยวเรามาเช็คดวงของคุณกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเงินงานหรือว่าความรักในทุกสถานะ กับณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิต อ่ะโอเคเรามาเริ่มต้นเช็คไพ่ความเป็นตัวตนของคุณกันนะคะปีมะแม่แพะ เออปีมะแม่ในเดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะปีมะแม่นะ มะแม่ ปีมะแม่เป็นยังไงบ้างความเป็นตัวตนของคุณนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ มะแม่ ชาวปีมะแม่ในช่วงนี้อาจคุณอาจจะมีโอกาสได้เข้าไปพัวพันกับ ความยุ่งวุ่นวายความความสัมพันธ์เราสามคนรักสามเศร้าเราสามคน ฟังมาถึงตรงนี้อย่าเพิ่งตกใจนะรู้สึกว่าเฮ้ยชิบหายละไม่ใช่ <laughs> ใช่อย่าเพิ่งถึงขั้นนั้นนะคะก็คือต้องบอกเลยว่าบางทีเนี่ยคุณอาจจะเข้าไปเป็นเหมือนกับเป็นสมมติเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะมีปัญหาเรื่องรักสามเศร้าอ่ะแล้วคุณน่ะดันเข้าไปมีส่วนร่วมมีส่วนรู้เห็นกับเหตุการณ์เหล่านั้นนะอันนั้นก็มีโอกาสเหมือนกันนะคะแล้วก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า บุ ปัญหาของคนสามคนเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มาในรูปแบบของความรักหรอกนะคะหรือว่าชู้สาวหรืออะไรเงี้ยมันอาจจะมาในรูปแบบของเพื่อนทะเลาะกันนะแล้วเราต้องเข้าไปไกล่เกลี่ยหรือแม้แต่กระทั่งตัวคุณเองตกเข้าไปอยู่ในสถานการณ์นั้นนะคะ ในช่วงของเดือนพฤษภาดังนั้นก็อยากจะให้ให้แบบว่าอืมให้ใจเย็นแล้วก็ให้ใช้ความแบบความดีอ่ะแล้วก็ใช้ให้ใช้ความมีสติอ่ะของตัวเองอะค่ะเข้าไปแก้ปัญหาแล้วก็บางครั้งอะเราก็ต้องถอนตัวเองออกมาจากสถานการณ์แล้วก็สมมุติถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นกับตัวคุณเองอะนะคะ ต้องถอนตัวเองออกมาจากสถานการณ์นั้นแล้วมองดูเป็นคนนอกมองเข้าไปในเหตุการณ์นะคะเพราะว่าบางทีอะสิ่งที่คุณรู้สึกอะคุณอาจจะรู้สึกว่าตัวคุณอะถูกที่สุดแต่ว่าบางครั้งอะก็อาจจะอาจจะต้องอาจจะต้องนั่นแหละถอยออกมาเพื่อดูสถานการณ์จริงๆ อืมเพราะว่าต้องบอกนิดนึงนะคะว่าชาวปีมะแม่ในช่วงของเดือนพฤษภาดวงของคุณอาจจะมาเร็วหรือว่ามาช้ากว่าเดือนพฤษภาเล็กน้อยอันนี้คือต้องสังเกตตัวเองดีๆนะคะ เอ่อมันเหมือนกับว่า คือไพ่อันเนี้ยมันไพ่อ่ะมันแสดงอันเนี้ยคือนะต้องพูดตรงๆนะมันเหมือนกับแบบว่าชาวปีมะเมียในช่วงเออมะแม่ค่ะพูดผิดมะแม่แพ้นะมะแม่นะคะก็คือชาวปีมะแม่เนี่ยในช่วงของเดือนพฤษภามันเป็นบรรยากาศของความที่แบบ เอ่อ การถูก treat อะจนเคยตัวเออต้องเป็นแบบนั้นอาจจะมีความเอาแต่ใจตัวเองนิดหน่อยนะคะแล้วก็เข้าข้างตัวเองนิดนึงนะคะแบบนี้นะ เพราะว่าอะไรส่วนใหญ่แล้วอะค่อนข้างที่จะมีคนเข้ามาเอาใจหรือว่าค่อนข้างที่จะมีคนอยู่ฝ่ายคุณมันก็เลยทำให้คุณอาจจะมองเรื่องเรื่องนี้หรือมองภาพภาพนี้ผิดแปลกไปจากความเป็นจริงสักนิดนึงอันนี้คือต้องระมัดระวังก็เรียกได้ว่าเป็นการเตือนสติของไพ่ก็แล้วกันนะคะถ้าเกิดว่าคุณตกอยู่ในเอ่อเอ่อความเป็นตัวตนแบบนี้หรือว่าพลังงานเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยเพราะดูเหมือนว่าคนรอบข้างคุณนะเขาพร้อมที่จะปกป้องคุณนะไม่ว่าจะผิดหรือถูกอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็ต้องอันนี้มันก็อาจจะเป็นข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะคะก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะชาวปีมะแม่ค่ะโอ้ยตายกลัวพูดชื่อผิดจริงๆนะคะ <laughs> เพราะว่ามันม้าเหมือนกันนะมะแม่มะแม่แพะนะคะ โดยรวมแล้วนะคะมองว่า ไพ่อะมันมีความช่วยเหลือความเป็นอุปถัมภ์ดวงอุปถัมภ์ค่อนข้างสูงครอบครัวความสัมพันธ์อะค่อนข้างที่จะรักใคร่กันดีนะคะไม่ได้มีอะไรน่ากังวลใจในเรื่องของหน้าที่การงานก็ดูเหมือนกับว่าจะได้รับการเติบเจริญเติบโตได้รับการโปรโมทได้ได้รับการสนับสนุน support หรือว่าให้โอกาสนะคะ อยากกันนั้นเลยนะงานถ้าอย่างนั้นเรามาเปิดเรื่องของเงินกับงานไปควบคู่กันไปเลยดีกว่านะคะเริ่มจากการเงินค่ะ แล้วก็การงานโอ้การงาน ได้ไพ่พระพิฆเนศด้วยนะคะคือพอกดกระดิ่งแล้วเหมือนเรากำลังเล่นของของจุ่มนะสมมติว่าแกะออกมาแล้วเปิดเจอ rare item อะไรแบบนี้ก็จะกดกระดิ่งสักหนึ่งทีนะคะอืมโอเคเรื่องของเงินแล้วก็เรื่องของงานการงานดูสบายสบายสดใสนะคะก่อนหน้านี้อาจจะผ่าน ช่วงวิกฤตมาก่อนแต่ว่าช่วงของเดือนพฤษภาคมบรรยากาศมันดูจะดีขึ้นมันดูไม่ตึงเครียดมากขึ้นนะคะ อยากจะให้ชาวปีมะแม่เป็นคนที่รับฟังแล้วก็เป็นผู้ให้บ้างเพราะว่าด้วยตัวพื้นดวงอ่ะมันเหมือนกับว่าคุณเป็นผู้รับมาตลอดแล้วอะไรเงี้ยค่ะ อะไรที่ช่วยเหลือได้ก็อยากจะให้ลองช่วยเหลือดูเหมือนตัวองค์พระพิฆเนศนะคะที่เป็นผู้ฟังที่ดีเป็นผู้ช่วยเหลือที่ดีแล้วก็เป็นผู้ที่ใจดีแบบนั้นนะคะก็สามารถขอพรกับพระพิฆเนศได้นะในเรื่องของการงานภาพรวมในช่วงของเดือนพฤษภาการงานเนี่ยค่อนข้างที่จะชิลๆสบายๆไม่หนักไม่ค่อยตึงเครียดสักเท่าไหร่นะคะใน part ของการเงินค่ะคือการเงินเนี่ยอาจจะ ลงทุน หมดเงินหรือว่าจ่ายไปกับเรื่องสิ่งที่ตัวเองลงทุนนะคะอาจจะเป็นอสังหาริมทรัพย์นะคะต่างๆนะคะหรือว่าการลงทุนต่อยอดการไปลงเรียนต่อการไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่ให้ตัวเองมันพัฒนาศักยภาพของตัวเองขึ้นไปอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คืออาจจะจ่ายเงินไปกับคือมีคนมาหยิบยืมมาขอความช่วยเหลือ ซึ่งเป็นเงินเล็กๆน้อยๆนะคะที่คุณสามารถที่จะช่วยเหลือได้อันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่คุณแล้วแต่คุณจะพิจารณาว่า สมควรแก่การให้หรือไม่นะคะในคำสอนเนี่ยเขาเคยพูดเอาไว้ว่าควรให้แก่คนที่สมควรให้และควรไม่ให้แก่คนที่ไม่สมควรได้เลยแบบนี้นะคะก็ขึ้นอยู่ที่คุณว่าคนคนนั้นน่ะลองประเมินสถานการณ์ดูแต่ว่าอาจจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือของคุณดูนะคะเอ้ยเข้ามาขอความช่วยเหลือกับคุณนะชาวปีมะแม่แล้วก็อีกอย่างนึงเอ็นดูเขาเอ็นเราต้องดีด้วยนะ <laughs> อย่าเอ็นเราขาดนะแบบนั้นนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งดูเหมือนว่าตัวคุณนะจะบริหารจัดการด้านการเงินค่อนข้างที่จะดีนะคะ balance เอาไว้ได้ได้แบบดีตรงไหนเป็นเงินฉุกเฉินตรงไหนเป็นเงินใช้จ่ายเงินก้อนนี้ต้องเอาไปทำอะไรอะไรแบบนี้ค่ะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคภาพรวมทั้งหมดนะภาพรวมทั้งความเป็นตัวตนการเงินแล้วก็การงานน่ะ อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูเรื่องของความรักกัน เริ่มต้นจากคนโสดนะคะคนโสดคนโสดอยู่ไหนยกมือขึ้นคอมเมนต์มาหน่อยนะคะอย่าให้นัดเหงาอยู่คนเดียวนะคะ สำหรับคนโสด คนโสดช่วงนี้มองว่าคุณยังไม่ได้เปิดใจให้กับใครสักทีเดียวบางทีอาจจะมีคนเข้ามาก็ได้นะจากไพ่ใบเนี้ยแต่คุณเลือกที่จะแบบไม่ได้มองไม่ได้ให้ความสำคัญหรือว่าไม่ได้ใส่ใจหรือแบบไม่ได้โฟกัสกับเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะคะ อืมแล้วก็ไอ้ที่แบบไม่ได้มองไม่ได้ให้ความสำคัญไม่ได้โฟกัสอาจจะเป็นเพราะว่า คนคนนั้นอะไม่ใช่สเปค คนคนนั้นอะมีแสดงว่ามีคนเข้ามานะแต่ว่าไม่ใช่สเปคไม่ใช่คนที่คุณรู้สึกว่าอยากจะสานความสัมพันธ์ต่อไป หรือบางทีเนี่ยการพูดคุยกันของคุณกับเขาว่าอาจจะมีความต่างเยอะในเรื่องของทัศนคติไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตอะไรต่างๆความชอบอะไรต่างๆเลยอะไรแบบนี้มันก็เลยทำให้ดูที่จะเหมือนกับรู้สึกว่าเออฉันถ้างั้นฉันก็มาอยู่คนเดียวของฉันดีกว่าแบบติดใช้ใช้ชีวิตติดแกรมด้วยตัวเองจะดีกว่าอะไรแบบเนี้ยนะคะ ต่อมาค่ะเรามาดูคนคุยจริงๆคนโสดกับคนคุยสามารถดูด้วยกันได้นะคะ แล้วแต่สถานการณ์ของแต่ละคนนะ คนคุยกันช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะแบบว่าถอยห่างความสัมพันธ์สักหน่อยนึงบางทีใกล้กันเกินไป ใกล้กันเร็วเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าอาจจะมีปากเสียง ทะเลาะกันเกิดขึ้นก็ได้นะคะ ขนาดเนี้ยคันเนี้ยขนาดยังไม่ได้เจอกันนะอาจจะโทรคุยกันแชทกันวิดีโอคอลกันยังไม่ได้เจอกันแบบจริงๆจังๆก็ยังทะเลาะกันขนาดนี้เลยนะคะ อืมมันเรื่องอะไรนะที่ทะเลาะกันคอมเมนต์มาบางคนอาจจะทะเลาะกันแค่เรื่องแบบ ฉันชอบกินอันนั้นน่ะแล้วฉันไม่ชอบกินอันนี้อ่ะแต่เธอชอบกินอันนี้อ่ะ แต่ไม่ชอบกินอันนั้นถ้างั้นเราคงไปกันไม่ได้อะไรหรอกเนี่ย <laughs> สรุปว่าอันนั้นอันนี้มันคืออันไหนนะคะก็คือประมาณนี้แหละก็ฝากคอมเมนต์มานะคะว่าทะเลาะกันเรื่องอะไร ซึ่งทะเลาะกันแบบดูแบบจริงจังด้วยนะอาจจะเป็นเรื่องของการวางแผนการใช้ชีวิตเรื่องของอนาคตเรื่องของหน้าที่การงานหรืออะไรต่างๆนานาด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูคนที่เป็นแฟนกันค่ะ เป็นแฟนกันหรือว่าเป็นสามีภรรยากันนะคะ สำหรับคนที่เป็นแฟนกันเนี่ย อืม ช่วงนี้ดูเหมือนกับอาจจะเคยผ่านการทะเลาะกันมาก่อน ก่อนช่วงของเดือนพฤษภาคม อันนี้กรณีที่หนึ่งนะคะ ส่วนกรณีที่สองในช่วงของเดือนพฤษภาคมก็คือให้ระมัดระวังการมีปากเสียง กันเกิดขึ้นนะคะ แต่มันก็จะกลับมาได้แหละ ก็คืออาจจะแบบทะเลาะกันหน้าดำหน้าแดงเสร็จแล้วอีกวันนึงก็กลับมาคุยกัน กลับมาดีกันนะคะ เริ่มต้นใหม่ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยนะคะ ก็ลอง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 เช็คดูนะว่าสถานการณ์ของคุณเป็นยังไง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะตัวคุณรู้สึกว่าช่วงเนี้ยขอเว้นวรรคความสัมพันธ์หน่อย หรือว่าให้เวลาส่วนตัวของกันและกันมากขึ้นจะดีกว่า จะได้ไปใช้ชีวิตของตัวเองให้มันแบบให้มันมีความสุขนะคะ ไปทบทวนการกระทำต่างๆ ทั้งของเรากับเขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วบางทีการกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งอ่ะ มันอาจจะดีก็ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะ ไม่ได้หมายความว่าถอยห่างความสัมพันธ์หรือว่าเลิกกันหรืออะไรใดๆนะคะ เพียงแต่ว่า มันเป็นช่วงเวลาของการที่ให้เวลากับตัวเอง บรรยากาศมันเป็นแบบนี้นะ อืม เพราะว่าจริงๆแล้วอะคบกันมาค่อนข้างที่จะนานพอสมควร โดยเฉพาะกับคนที่เป็นสามีภรรยากันนะคะ คบกันมานาน ความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะนานอะรู้จักกันมานานอะอาจจะสมมุติเป็นเพื่อนกันห้าปี คบกันอีกห้าปี รวมกันแล้วเป็นสิบปีแบบนี้ค่ะ ก็ได้ นะคะ ก็มองว่ากับความสัมพันธ์นะคะ คือตัวคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะ สมมุติว่าสมมุติว่าปกติอะวันหยุดจะต้องหาทริปไปเที่ยวด้วยกัน แต่พอมาเป็นวันหยุดช่วงเนี้ย ก็จะบอกว่าเอองั้นก็ขอกลับบ้านกันแหละ คือกลับต่างฝ่ายต่างกลับบ้านตัวเองดีกว่านะคะ ไปใช้ชีวิตของตัวเองไปอยู่กับตัวเองก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม จะเป็นแบบนั้นขอพื้นที่ของตัวเองสักนิดนึงนะคะ บรรยากาศจะเป็นแบบนี้นะสำหรับชาวปีมะแมค่ะ โอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็ ใครอยากจะเรียนเทคนิคการอ่านไพ่ Oracle นะคะ ก็สามารถทักมาสอบถามได้ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันในคลิปอื่นๆ สวัสดีค่ะ